เครื่องอบ ยู วี นวัตกรรมสุดล้ำ ฆ่าเชื้อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อม ยู วี เอ ยับยั้งแบคทีเรีย เครื่องอบ ยู วี รุ่น ยู วี Double Plus จากแบรนด์ Prince and Princess ค่ะ หมดกังวลเรื่องการวางขวดนมคว่ำหรือหงายอีกต่อไป เพราะรุ่นนี้ค่ะสามารถฆ่าเชื้อได้รอบทิศทางเลยค่ะ ด้วย ยู วี แอล อี ดี ถึง สิบหก ดวงค่ะ เป็นเครื่องแรกเลยนะคะ ที่มาพร้อมกับ ยู วี เอ ค่ะ ช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีปล่อยประจุไอออนค่ะ ช่วยดักจับฝุ่นพร้อมลดกลิ่นอับค่ะ เพิ่มความปลอดภัยมั่นใจมากกว่าเดิม ฝาเครื่องแบบทึบค่ะ ไม่มีแสงรบกวนนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมด night ค่ะ ลดเสียงและปิดเสียงแจ้งเตือนได้ค่ะ คุณแม่สามารถวางไว้ในห้องนอนได้เลยค่ะ ไม่รบกวนเจ้าตัวน้อยอีกด้วย ภายในทำจากสแตนเลสสตีลค่ะ สะท้อน ยู วี แบบรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านการรับรองการฆ่าเชื้อโรคค่ะ ไวรัสและแบคทีเรียนะคะ ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย จากสถาบันวิจัยระดับสากล ความจุ สิบหก ลิตรค่ะ วางขวดนมได้ถึง สิบสอง ขวดเลยค่ะ ใส่ของเล่นของใช้เด็กได้ครบ จบในเครื่องเดียวเลยค่ะ